หนึ่งในล้าน
หนึ่งในล้าน
ครับ
หนึ่ง
เลยบ่
ผม
ในล้านมันบ่มีนะ
ภูมิแพ้เจ้าของมัน
อืม
แม่นแม่น
อื
เสียงไปไหม
ม
งวด
ครับ
บางหันเขามาบอกอะไรอย่างก็
อัน เดี๋ยว
โอ้
โอ้เรื่องลูกบ่ได้เด้อพี่น้อง
เพิ่นให้พี่
ครับผม
แม่น
น้อง
ก็เรื่องลูกสาวหลาเพิ่น
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านแม่หมอนนะครับ FC ครับผม ครับจะมาสอบถามแนวทางกันนะครับผมได้ยินข่าวมาว่าถูกมา2งวด3งวดติดแล้วนะครับสำหรับแนวทางแม่หมอนนะครับเนาะลูกสาวที่เสียชีวิตไปนะครับผมกลับมาบอกเลขนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับอันนี้คือแหล่งใหม่นะครับ FC ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของแม่หมอนกันครับตามมาครับผม
หมอนครับพี่น้อง FC
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดีอย่างเป็นั
บ
ค่ะ
ทางการครับพี่น้อง
คุณแม่หมอนบ่
ป้าหมอนคุณแม่หมอนนะฮะ
แม่น
ค่ะแม่หมอน
ก็ แสดงความเสียใจนะครับพี่น้องสำหรับครับ
ทำไมครับ
ลูกสาวเพิ่น
โอ้ลูกสาว
แม่นครับลูกสาวฮักลูกสาวแพงลูกสาวหลาเพิ่น
ลูกสาวเสียใช่ไหมครับโอ้แสดงความเสียใจด้วยนะครับเนาะ
แม่นครับ จะมาบอกแม่ที่ดีพี่น้อง
อืม
มันเป็นหยังค่ะเพิ่นจังเสีย
ไอ้อิหยังเป็นอันโรคอันพุ่มพวงแหม
โอ
หนึ่งในล้านหนึ่งในร้อย
้
หนึ่งในล้าน
หนึ่งในล้าน
ครับ
หนึ่ง
เลยบ่
ผม
ในล้านมันบ่มีนะ
ภูมิแพ้เจ้าของมัน
อืม
แม่นแม่น
อื
เสียงไปไหม
ม
งวด
ครับ
บางหันเขามาบอกอะไรอย่างก็
อัน เดี๋ยว
โอ้
โอ้เรื่องลูกบ่ได้เด้อพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นให้พี่น้อง
แม่น ก็เรื่องลูกสาวหลาเพิ่น เพิ่นคิดฮอดลูกสาวหลาเพิ่นแหละ
เพิ่นเสียโดนแล้วบ่จ้าแม่
เสียได้ประมาณบ่ทันถึงเดือน
โอ้
อ้าวติเพิ่งเสียใหม่ๆ
แม่น แม่น
โอ้ยเสียใจนำเด้อค่ะ
งวดว่าหันเขาก็บ่บอก6ยังก็06เอาคักๆเด้อว่าซั่นแล้วว่า
อื
อืม
ม
เพิ่นเลยอยากฟังจากปากแม่ ว่า
โอ้เพิ่นขึ้นมาบอกแม่
ครับ
กี่งวดแล้วครับผม
จักงวดแล้วแต่ว่าเพิ่นไปบอกหมู่เพิ่นน่ะหลายงวดเด้
สอง
สองงวดแม่นบ่สองงวด
โอ้มาบอกแม่นี่2 งวดแล้ว
แม่น งวดที่สามเฮามาลุ้นกันว่าสิเป็นตัวเลขตัวใด
ครับผม
แล้วเฮาก็สิได้ถามกันนำว่าเราฝันหรือยัง
เออให้แม่นี่ก่อนเนาะ
ให้เป็นอ่ะ
ให้เพิ่นอันนั้นก่อน <laughs> เป็นเห็นบ่ค่ะเห็นเป็นเงาบ่ค่ะ เห็นน้องมาหาบ่
อัน มันแม่นน้อง อันนั้นเราก็บ่รู้คือกัน
อืม
เพราะว่านอนอยู่เปลอยู่บ้าน
ค่ะ
นอนอยู่บ้านหลังนี้หรือนอนบ้านหลังพุ่น
บ้าน หลังของเจ้าของพุ่น
อืม
อืม
นอนอยู่ห่มหมักลำไย
เออ ยังเว้นบ่หรือยังขึ้น
นอนตังเวนนี่ล่ะ
อ
นอนอืยู่ตังเวนนี่แหละมา
ม
ซึมใส่หู
อืม
มาบอกอันว่าเอาคักๆเลย60ว่าซั่น
ปัดทุ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้มั่นใจเนาะ
ครับ
บ่ได้มั่นใจว่า เฮาบ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยฝันลักษณะนี้เทื่อ
เฮาบ่เคยฝันยามเว้นจักเที่ย เลยบ่ได้มั่นใจเจ้าของ
ส่วนหลายสิฝันแต่ยามคืน
ฝันแต่ยามคืนนั่นแหละ
อืม
บ่เคยฝันตั้งเว้นจังซี่จักเที่ย
อืม
มีอันมื้อนั้นแหละฝัน เพิ่นมาอันกระซิบใส่หูว่า เอาคักๆเด้อ60นำว่าซั่นเอาคักๆว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
อืม
ก็ เลี้ยวไปน่ะก็เห็นเป็นเงาดำๆแต่ว่าหั้งบ่รู้ว่าเป็นน้องหมูหรือผู้ใดจั่งซี้
อืม หรือว่าภูมิบ้านภูมิเฮือนเฮาก็บ่แน่ใจ
มันเป็นน้ำภูมิเฮียนเฮาเฮาก็บ่รู้
หรือว่าภูมิเฮือนเฮาสิให้โชคก็บ่จัก
อืม
จังซี่นะ
แม่นเฮาบ่รู้จักคือกันว่าเป็นภูมิเฮียนหรือน้องหมูมาบอกแต่ว่า
อืม
หมู่เขาว่า แม่นหมูมาบอกว่าแม่ว่าซั่นอีป้าว่า
อืม
ญาติแม่นหมูมาบอกแม่อยู่ว่าซั่น
อืม วันนี้ฝันไป
อันงวดนี้น่ะฝันอยู่อันเมื่อวานนี้น่ะฝันเห็นพระ อัน อ้วนๆคือหมอมกัง
อืม
เพิ่นย่างเข้าไปหาแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เว้านะ
อืม
อันตาเทเอื้อนก่อน ลูกชายเอื้อนก่อน
เออ
ก็เลยอันหูเมีย
ฝันพาเข้าบ้าน
หือพาเข้าบ้าน
ฝันว่าพาเข้าบ้าน
ว่าเพิ่นย่างไปหาอยู่เปล่ะแต่ว่าเพิ่นสิไปเว้าหยังยังเพิ่นยังบ่ได้เว้า
แปลกมากเลยพี่น้อง
โอ้ทะเบียนบ้านแม่นหยังค่ะ
อัน348
นั่น
อืมตรงกันแท้บ้านนี้348
ทะเบียนบ้าน348
โอ้ แล้วงวดนี้เงาดำๆนี่มาหรือยังครับผม
บ่ยังบ่เห็น
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขากำลังสร้างกับเบิดบ้านว่าเดมอนเนี่ยกำลังดวงขึ้น ดวงกำลังสิขึ้น
โอ
เพราะว่า
้
เอาง่ายๆว่าผ่านสิ่งบ่ดีมาแล้วเนาะต่อไปต้องเจอภูมิบ้านภูมิเฮือนเพิ่นให้
อืมอยู่ใกล้บ้านอาจารย์แหล่ใช่ไหมครับบ้านแม่หมอนเนี่ย
งวดนี้ ครับแม่นแม่นแม่นอยู่ใกล้ๆกัน
โอ้
อืม
เอาง่ายๆว่าสองงวดดังเบิดบ้าน
อืมมีคนมาซิม 06
สองงวด
อันงวดว่าหั่นน่ะอันก็ได้อยู่อัน70น่ะก็ได้อยู่แต่ว่าอันหังบ่ได้หลาย
อืม
อืม
คันมันออกแต่งวดเป็นทรงสกัดน้องโมน่ะได้หลายอยู่
อื
อืม
อืม
ม
เพราะว่าอันมันเป็นเลขรถอันที่แกอันเพิ่นไป
อืม
เพิ่นอายุจักปีค่ะคุณแม่
ได้อัน24อัน25น่ะย่างเขามันได้10เดือนพอดี
อืม
มันยังบ่เต็มอัน
ยังบ่เต็ม25
25เดือนพฤษภากว่าจะเต็ม25
อืม
24 25แล้ว
24กับ25
อืม
เพราะว่า25น่ะจิเต็มเดือนพฤษภาวันที่29พฤษภากว่าจิเต็ม
อ
อืมื
ม
เพิ่นมาเข้าฝันจักเที่ยบ่แม่
เพิ่นบ่มาจักเที่ยแต่ว่าอั่นมีแต่เพิ่นไปเข้าความฝันพ่อเพิ่น
โอ้เข้าฝันพ่อ
อืม
กับหมู่เพิ่นไปหาแต่หมู่เพิ่น
ส่วนหลายจะไปหาหมู่พี่น้อง
ส่วนมากมันไปหาแต่หมู่เพิ่น
อืม
ไปหาหมู่ก็ไปหาน้องฟ้า
ไปหา
หมู่หาหมู่แพงเพิ่น
เนาะอันเนาะไอ้ฟ้ากับอันบิว ที่ไปน่ะ
อืม
ซุมอื่นก็บ่ไป ไปหาแต่สองคนนั้น
อืม
ค่ะ
แต่ว่ามือ ได้มือก่อนมือหนึ่งอันบ่ ฟ้าลงมาอยู่มันบานไปหา
เออ
ไปหาแล้วไปอัน ขับรถอีบิว
เออเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละอยาก
ขับรถอีบิวอัน ยมใส่เขาว่าซั่น
อืม ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอันบิวน่ะมัน เกต ไอ้อิหยังบ่
90967บ่
บ่แม่น
560
56 70 770
5670
5670
ไปหนุ่มรถคันนั้น
แม่น
เอาไงว่าไปขับรถคันนั้น
แม่น คัน
อืม
ทำคันที่แกเพิ่นไปวัดนั่นล่ะ
เออเออ
อืม
เพิ่นไปขึ้นยมคันนั้นงวดนี้นะ
ปัดโท พุทโธ
อื
แต่ว่ามันสิ
ม
เป็นออกบ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
บัดนี้แม่หมอนบอกง่ายๆว่าออกบ่ออกเขาเป็นแนวทาง
ค่ะ
เป็นแนวทางให้เพิ่นเรื่องจะหาคนบ่
ค่ะ
เฮาก็บ่รู้คือกัน
มีแม่น
เพิ่งมาเป็นกำลังใจให้แม่หมอนสู้ๆเด้อค่ะถ้า
ครับแม่
อันแต่ว่าอัน เฮาก็ซื้อไว้อยู่อันซื้อเลขกลับกัน
อืม
ไปซื้อ90ซื้อ 90กับอัน
วันนี้
แม่
779
ซื้อตัวใดก็ไว้
แน่ 79อีกแล้วพี่น้อง
ซื้อตัวใดก็แม่
90กับ79
90 กับ79
90
แม่ซื้อมาเนี่ย
90 กับ 79นะครับ
แม่นจ้ะ
90กับ79ซื้อไปแล้ว
จ้ะซื้อแล้ว
ค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณ
ซื้อไว้นั่นแหละแล้วก็มาฝันดำเว้นที่พระไปหาแหละ
อืม
พาไปหา
เพิ่งเสียได้เดือนหนึงเนาะ
แม่หมอนบัดนี้พาไปหาแม่หมอนติมักตัวใด
ก็ซื้อนี่แหละซื้ออันนี้แหละไว้นะ
ทะเบียนบ้านนะครับแม่
อืมทะเบียนบ้าน
แต่ว่าอันทะเบียนบ้านบ่ได้ซื้อเด้ซื้ออันบ่ได้ซื้อซื้อแต่อัน
348
ทะเบียนรถ
90กับอัน79
อืม
90กับ 79
ซื้อไว้น่ะมันนอนเมื่อวานเนี่ยเพิ่นพระเพิ่นไปหายามกันนะ
อืมเราต้องอาศัยดวงคนกำลังขึ้นพี่น้อง
ครับ
คนกำลังสิดวงขึ้นเนาะ
ครับเอา
วันนี้
แต่ว่าบ่รู้เด้ว่าสิ แม่นหรือบ่แม่น
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เป็นแนวทางเขาเป็นแนวทางให้
ครับ
ซื่อๆ เอากับบ่ฮู้ดอกมันสิออกหรือบ่ออกเฮาแต่ว่าเฮาเป็นแนวทางให้แล้วจะ
ครับผม แต่ว่าเงาดำๆนี่ยังไม่มาใช่ไหมครับแม่ปกติเงาดำๆนี่จะมาหาแม่บ่อยแหละครับ
มา
มารอบเดียว
เพิ่งเพิ่นเพิ่งมา อันบางวันนั่นบางหันล่ะ
โอ
บางรอบบางหันล่ะ
งว้ดที่ผ่านมา
ครับ
แม่น
ครับ
อืมเฮาก็เห็น
ครับผม
เพราะว่าหัวแต่สิเห็น
โอ้ ครับวันนี้ก็มีแต่แนวทางมาฝากนะครับเนาะ
อืม
ค่ะค่ะเก็บ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
จ้ะ
นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมสำหรับแนวทาง
ขอบคุณ คุณแม่หมอนครับพี่น้องที่ให้โอกาสทั้งสอง
ครับผม
ขอโอกาสหลายเทื่อแหละพี่น้องวันในไทยจ้าจ้า
อันนี้เป็นครั้งแรกนะแม่เนาะครับ
งวดนี้ครับงวดแรก ขอบุญขอบคุณแม่หมอนครับเป็นแนวทางในเฮาเนาะ
ครับผมขอบคุณครับแม่คร
สวัสดีครับสวัสดีครัับ
บ ครับผม
ค่ะมีโชคมีลาภค่ะร่วมบุญกับคุณแม่ได้น้อง
ยังไม่ได้ทำบุญ100 วันนะครับแม่เนาะ
ย่างบ่ทันได้ทำบุญ
ยังจ้ะ
น้องเพิ่งเสียนะ
ร้อยวันนะคะ
ท่านละท่านละฮอด
ครับผม
อืม
ครับแนวทางของแม่หมอนนะครับ FC ครับ
คือกะแนวทางแม่หมอนแล้วก็ เดี๋ยวสิย้ำโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ค่ะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ แสดงความเสียใจนำคุณแม่นำเนาะค่ะก็มีโชคมีลาภ FC ก็สามารถ ร่วมบุญกับคุณแม่หมอนได้นะคะ
แนวทางของแม่หมอนนะครับ FC ครับผมลูกสาวที่ได้เสียไปแล้วกลับมาบอกเลขคุณแม่นะครับเนาะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะฮะทางช่องเสนอไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ